ครับ เว็บครับ ยังคงขับอยู่ครับยังคงขับอยู่ สวัสดีครับ ทางเกาะโขง แหมตุ้มสตาร์ทนะครับ ครับครับ ครับ นะครับ ขาวขาวให้จำหน่ายโอ้โห เป๋อสุพรรณบุรีครับ
เบอร์68ครับพุทธิพงษ์นะ
พุทธิพงษ์ลีละหานันท์นะครับ
สุพรรณ ครับผม
อารมณ์
กว่านะครับรุ่นนี้ครับมีแจกเสื้อของรายการ Thailand Super Series ทั้งหมดกัน3รางวัลนะครับคำถามยากนิดนึงนะครับต้องเป็นคน
ก็ไฟจะ ขึ้นไปเป็นผู้นำได้ครับมาดูครับนัทนุจะติดค้างอยู่ 10 ดวงนะครับ5แถวแล้วก็
ก็
ตามครับในการเริ่มต้นขึ้นแล้ว Thailand Super Pickup Division 1ครับโอ้โหพยายามจะสอดขึ้นมาด้านหลังเบสธนพลชูเจริญผลครับได้ขนาบข้างครับ
โอ้ ย ขึ้นหน่อยๆครับ
เบสครับหัวล้ำขึ้นมาแล้วครับบีบเข้าไปหาโค้งหนึ่ง
โอ้ยจากแต่ต้นเลยครับสำหรับหมายเลข15ครับเทอร์โบยำของเราขึ้นแล้วครับ
ธนพลชูเจริญผลทำได้ครับได้ holeshot แล้วขึ้นมาเป็นผู้นำครับ
เก็บกดครับก็จะเก็บกดอยู่
นัทนุตกอันดับ2
แป๊บหนึ่งครับในตารางที่จะออกตัวครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ธนวัฒน์3ครับ
เอาแล้วครับตรงตันเข้ามาครับหมายเลข22โอ้โหดูครับออกตัวกันมานี่แค่นิดเดียวเองนะเก่านะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับนี่ครับคือมันเป็นจุดสำคัญนะครับพี่จอนเพราะว่า แล้วยิ่งรถขนาดกว้างขนาดใหญ่อย่าง Thailand Super Pickup หรือว่ารถกระบะเนี่ยมันแซงกันยากครับ
ใช่ มันเต็มลายอะครับพูดจริงๆครับจะเลี้ยวที่ก็แทบจะติดกระบะอยู่แล้ว โค้งตรงนี้ hairpin ครับที่เป็นโค้งที่เสียวที่สุด
ใช่ครับก็เห็นนะครับเพราะว่าโค้ง hairpin มันเป็นจุดห้ามแซงครับ
โอ้โห400โอ้ยโหดมากครับ
โอ้โหเบส
คือดึงพวงมาลัยกลับดึงโหดมากครับ
เอาแล้วหนีออกมาได้ครับ
ครับ
คือในมุมของ